และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Worm Hunt นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนเกมกันบ้าง เกมหนอนเนี่ย เราเปลี่ยนเกมกันบ้าง เปลี่ยนเกมรูปแบบเปลี่ยนเกม คล้ายๆคล้ายๆเกม Worm Zone เลยอะ คล้ายมากอะ ดูดิ เฮ้ย เจอตัวใหญ่ปาดหน้าแบบสวยๆ เคยเห็นหรือเปล่า เฮ้ย เอ้า ผ่านไม่ได้ เอ้า ได้เฉย เอ้า เกมเป็นไรอะ เกมมัน delay หรือว่ายังไง น่าจะ delay นะ ปาดหน้าแบบสวยๆ easy อุ้ย โดนแย่ง โดนแย่ง อร่อยเลยจังหวะนี้ เออ นั่นแหละ เฮ้ย รู้สึกว่ามันฆ่าง่ายมากเลยนะเกมนี้เนี่ย ฆ่าง่ายมาก เอาจริง ฆ่าง่ายมาก มากเกินไปอ่ะ แบบมากเกินไปหรือเปล่า เออ นั่นแหละ โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวทุกคนดูดิ โอ้ เราอันดับ 11 แล้ว ไม่เหมือนเกมแบบ Worm Warmate เออ เกม Warmate อะ ไม่เหมือนเลย ไม่ค่อยเหมือนเลย เฮ้ย อร่อย อิ่มเอม อุ้ย ตัวดำหน้าปาด ตัวดำ หน้าล้อม หน้าปาด หน้าล้อม หน้าปาด เออ นั่นแหละ กินเข้าไป กินเข้าไปมันมีแต่ลายผมเนาะ เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนลายใช่ไหม เออ เราไม่ได้เปลี่ยนลาย โอ้ มีคนตาย กินไป เออ มีหนอนตายอยู่แถวนี้ด้วย สวัสดีครับ โอ้โห แย่ง แย่ง <laughs> แย่งหรือว่าเราไปแย่งเขาต่างหาก เอ้า เฮ้ย มา คนแย่งต้องโดนลงโทษ โดยการล้อม สวัสดีครับ เฮ้ย มีคนชน มีคนชน มีคนชนครับพี่น้อง มีคนชน เราต้องรีบกิน ต้องรีบเก็บ อันนี้ตัวเรา อันนี้ตัวเรา โอเค เราล้อมอีกตัวหนึ่ง เราล้อมอีกตัวหนึ่ง ล้อมอีกตัวหนึ่งแล้วนะ มาพี่ เออ ชนไปนั่นแหละ ดี อันดับ โอ้โห อันดับขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ อันดับมันขึ้นเร็วแบบจนแปลกตาเลย ไม่เหมือน warmate.io เลย อันดับ 7 แล้วเนี่ย โคตรง่าย เออ ชนกันไป มานี่ ไอตัวใส่แว่นตาเนี่ย ขอกินหน่อย โอ้นะครับ ไอตัวเนี้ย ชื่อว่า เออ ชนไป ดี โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวยาว ตัวสะพานโค้งเลย อร่อย กินเข้าไป ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีแค่ตัวเราที่พุ่ง <laughs> พุ่ง ตัวอื่นไม่เห็นพุ่งเลย คือเดินปกติมาก แปลกตามาก เราเป็นผู้แปลกหมู่ นะครับ แม่เหล็ก ดูด ดูด งำงำงำ เอ้ย สวัสดีครับ อันดับ6แล้ว โคตรเร็วเลย อันดับ6แล้วอ่ะ คิดดูดิ เร็วมาก เร็วเกิน โอเค โดนล้อมแล้ว อุ้ย เฮ้ย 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 มีคนชน มีคนชน เยอะแยะเลย มีคนชนเยอะแยะเลย จังหวะนี้ เฮ้ย มีคนแย่ง มีคนแย่งด้วย ชนไม่พอแย่งไม่ได้เด้อ เฮ้ย ไม่ชน ไม่มีส่วนร่วม ไม่ควรกิน คนไม่มีส่วนร่วมไม่ควรกิน ไม่ควร มา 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 เรามาแย่งคนอื่นกินกันนะครับผม อร่อยเลย อร่อย แซ่บๆ อันดับ6เหมือนเดิม เราต้องอันดับที่1 อันดับที่1 1ล้าน เราเพิ่งมี2ล้าน เอ๊ะ ไม่ใช่2ล้านสิ 200,000 ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบพูด อุ้ย มีคนชน โอ้โห อันนี้แย่ง ต้องโดนลงโทษ โดนลงโทษ มีการแย่งด้วยคนนี้ เฮ้ย เกือบชนตัวเล็ก What is this? It's not cool กินเข้าไป อร่อย อร่อยเหมือนเดิม รสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลย อุ้ย อาหารโคตรเยอะเลยอะทุกคน อาหารเยอะมาก อู้ โอ้โห อาหารอย่างเยอะ เยอะ แปลกตามาก ไม่เหมือนผมเห็นไอโอเลย อาหารนี่แบบกว่าจะหายได้แต่ละอันนะ อย่างยาก ยากของยากของยากที่สุดเลย เฮ้ย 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 ล้อมตัวนี้ เฮ้ย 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 มีคนเนี้ย นั่นแหละ ชนไป ดี แม่เหล็ก โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มีคนแย่ง มีคนแย่งอีกแล้ว มีคนแย่งอีกแล้ว ต้องรีบเก็บแล้วอย่างงี้ ต้องรีบเก็บ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แย่งอย่างงี้ไม่ได้นะ มันไม่สมควรนะครับ ต้องสอน ต้องสอน ชนไป ชน ชนไป ชนไปให้หมด ชนไปให้หมด เอ้ย ตัวเขียวน่าล้อมมาก ตัวเขียวเราน่าจะล้อมได้นะ โอเค เราล้อมได้ เราล้อมได้ ดีมาก ตัวเขียว มาเป็นทาสเราเดี๋ยวนี้ เอ้ย ไป โดนล้อมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรเกิดขึ้น เฮ้ย โอเค มาอีกแล้ว เฮ้ย เวนเดย์ เฮ้ย เวนเดย์ เวนเดย์แน่เลยอย่างงี้ แต่งตัวอย่างงี้ เวนเดย์ เฮ้ย เฮ้ย เวนเดย์ สีดำ ทำไมมันชอบชนเรา เดี๋ยว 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 อย่าไปชนมัน มันมีป้องกันระดับสูงอยู่ ต้องรอมันตาย ต้องรอมันตายอย่างเดียวล้อมหัวมันเอาไว้ เกมนี้มันเล่นลักษณะการเล่นแปลกๆมาก แปลกมากดูดิ ล้อมแต่หัวแต่ตัวยังอยู่เอาเนี่ยมันมีโล่ป้องกันขึ้นมาอุ้ยมีคนชนเราตาย โอ้โหมันมีโล่ป้องกัน นิสัยไม่ดี เวนอมครับคุณเวนอม น่ากินมากเลย เวนอม ดูสิเฮ้ยอาหารนี้อร่อยชนไป ชนไปเรื่อยๆ ชนไปไปกินกิน เอาเข้าไปอร่อย เอามีใครชนอีกเอา ดีดี โอ้โหสวัสดีครับคุณตัวเล็ก <laughs> ลำดับที่5อย่างเร็วเร็วมาก เร็วแปลกตาเลยโอ้โหมีคนชนอีกแล้ว อุ้ยมีคนชนรัวๆเลย รัวๆเลยโอ้โหลายเดียวกันเต็มไปหมดเลย เฮ้ยลายเดียวโคตรเยอะลายเดียวกันโคตรเยอะเฮ้ยอย่าชนเด้อ ไม่เอาเด้อ เราต้องล้อมเราต้องล้อมล้อม2ตัวเลย ต้องล้อม2นั่นแหละ กินอีทแบบอร่อยแล้วเราก็ล้อมตัวนี้อีกทีเฮ้ยตรงนี้ อร่อย ไป มาชนเลย ตายแล้วอย่างเงี้ยไม่รอดแล้ว ยกเว้นจะพลาดนะ โอ้โหเฮ้ยตัวนี้ตาย ตัวนี้น่าสนใจกว่ากินเงิน อุ้ยอย่างเยอะเลยตัวนี้อย่างเยอะ เยอะมาก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้า มันไม่ได้รอดเหมือน Warmate.io ใช่ไหม โอเค มันเบอร์ไม่ได้อ๋ออะไรครับเนี่ยผมนึกว่ามันไปได้ <laughs> ไม่เหมือน Warmate.io นี่คือไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้เลย โอ้ เรากลับมาแล้วกับหนอนที่ตัวเล็ก อันนี้เราจะมาจัดการหนอนที่ตัวใหญ่ วันนี้ครับเฮ้ยอันนี้คิงเลยนี่คิงเลยนี่เรา เฮ้ยคิงก็น่าจะ เก่งอยู่นะเฮ้ยโอ้โหเรามีป้องกันเพื่ออะไร คือเราชนใครไม่ตายเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย คุณคิงครับคุณพี่คิงครับโอ้โหเนี่ยชนใครไม่ตายป้องกันออกมาทำไม ไม่ได้ต้องการโอ้โหเนี่ย อดปาดเนี่ยโอ้ วัด โอ้โหเขาก็มีป้องกันเหมือนกันนี่เนี่ยป้องกันเยอะแยะเลย เกมนี้มันป้องกันมีทั้งข้อเสียและข้อดีเนาะ เอ้าปาดไม่ได้เฉยเลยไม่เป็นไรเรามีเจม <laughs> เอ้ามีเจมเพื่ออะไร ตัวเราก็เล็กเหมือนเดิมนี่ What เริ่มใหม่ดีกว่าไหมเนี่ย สวัสดีครับปาดง่ายนะ ปาดง่ายนะครับเกมนี้ผมว่า สวัสดีครับชนเลยเอาไม่ชนเอาไม่ชนเฉยเลย คนนี้ไม่ชนคนนี้ไม่ชน เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ เอ้า What the ชิกบุกชิกบูชิกบูโอ้โห ทำไมมันเลี้ยวรู้สึกว่าเลี้ยวตีโค้งโคตร โคตรแบบโคตรกว้าง มาอีกแล้วครับ กลับมาอีกแล้วกับคุณ คิงคอง คิงคอง มันไม่ใช่คิงคอง มันคือตัวอะไรนี่ โอ้มาตายตายไปก็กิน ตัวฟ้า เดี๋ยวแบ่งให้นิดหน่อย เอาไม่มา ไม่มาก็ไม่แบ่งแล้ว <laughs> เอาไม่มา เราไม่แบ่ง เฮ้ยเฮ้ย ตัวตาเดียวครับ มนุษย์ต่างดาว สวัสดีครับ นะครับ โดนเบียดนะครับ ตาย ดี เทคนิคเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เบียดไปมาแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนมากกว่านั้น นะ ยกเว้นเทคนิคที่ advance ขึ้นนะครับ advance อ๋อ อร่อย คือการแย่งคนอื่นนั่นเอง นั่นแหละ เทคนิคที่ advance เห็นไหมตัวแดงไม่ได้กินเลย <laughs> โอ้โห ดูหน้ามันดิ เฮ้ย สวัสดีครับ ชนไปเนี่ย อย่า พยายามอย่าให้โดนแย่งเยอะนะครับ นั่นคือวิธีการเล่นเด้อ แป๊บเดียว รู้สึกว่าทำไม รู้สึกว่าแต้มมัน เพิ่มน้อยจังเลย ดี พี่อย่าแย่งเด้อ หรือว่าเราไปแย่งเขาต่างหากล่ะ เราไปแย่งเขานั่นแหละ ไม่เป็นไรครับ การเล่นก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละ โอ้ ใครจะไม่แย่งกัน ใครจะไม่แย่งกันจะบ้าหรือเปล่า นี่เห็นไหม เราก็ต้องฉวยโอกาสเร็วๆ ทำไมแต้มมันขึ้นน้อยจังเลย หรือว่าผมพุ่ง หรือว่ายังไง แต้มขึ้นน้อยมากเลยนะ แต้มขึ้นโคตรน้อยเลยอ่ะ ปกติตอนนี้แต้มมันขึ้นเยอะเลยนะ เอ้า What the ชิคปูชิคปูอีกแล้ว โอ้โห คือแต้มปกติมันจะขึ้นเร็วกว่านี้ไม่ใช่หรือ น่าจะขึ้นเร็วกว่านี้นะ มาเกมสุดท้ายกันแล้วกัน เกมนี้พยายามจะเป็น ท็อป 10 ให้ได้นะ ตาสุดท้ายละ เกมสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ตัวใหญ่สีดำกล้าปัดเปล่า อ้าว เราไม่มีโล่ป้องกันแล้วเหรอ เดี๋ยว อันนี้ไม่รู้ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ไม่รู้ นึกว่าเรามีโป้ โล่ โป้อะไรล่ะ โล่ป้องกันอยู่ What เหมือนบูทเราหมดแล้วใช่ไหม มาอีกทีมา เมื่อกี้ ไม่นับ ไม่นับ หัวชนหัว <laughs> อันนี้ก็หัวชนหัว โอเค <laughs> โอ้ รู้สึกว่าบูทเราหายไปแล้วแต้มเราจะขึ้น ช้าลงนะครับผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้น นะ แต้มเราขึ้นช้าลงแน่เลย เพราะว่าบูทคูณ2แล้วหายไปไง แล้วก็จะเก็บยากขึ้นเยอะนะครับมีคนตาย น่าจะเก็บยากขึ้นเยอะเลยนะ ดูจากทรง เนี่ยเพิ่ง 5,000 เองคิดดูดิ เก็บยากขนาดนั้นเลยอ่ะ ดู ทุกคนดู เก็บยากแค่ไหน เวนอมครับเวนอมคุณเวนอม เวนอมบอแนมเฮ้ย มาแล้วจ้าตาสุดท้าย ของจริง ไม่มีปลอมแน่นอน ของจริงละของจริง อันนี้ของจริงเฮ้ยเฮ้ยเอ้า what โดนปาดแบบดื้อๆเลย เอาอีกแล้ว โอเค สัญญาคือสัญญาครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ